สวัสดีครับ ทุกคนคะนี่คือสมาชิกใหม่นะคะเนาะอันนั้นลูกคือลูกหมา <laughs> ให้แฟนจับไว้นั่งห่วงลูกนะคะเนาะอันนี้เป็นตัวผู้ค่ะ เบิ่งนะคะมีอยู่ห้าตัวค่ะ อืมเบิ่งนี่
No, put come back.
โอ้ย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  แต่ว่าท่านอย่าลืมตาเลยค่ะ ตัวน้อยๆนะคะ ยุงกัดอีกแล้ว
You put.
เดี๋ยวเอานั่งไปใส่ไว้ขึ้นค่ะ
Now she.
ทุกคน ตัวเดียวกันนะคะทุกคนค่ะเห็นว่า <laughs> กำลังการ ตวมเตรียมตวมเตรียมนะคะ อืมได้สมาชิกใหม่แล้วค่ะกล่องลุงเพื่อได้ไล่อีกเนาะลุงจับถึงเล่นกล่องอีกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ห้า ตัว
Mosquito eat.
อืม สีเดียวกันหมดเลยค่ะ เพราะว่าพ่อนั่งกับพระสีเดียวนี้นะคะเนาะสีเดียวกันค่ะ นี่ไง
Mocha, mocha, tocha.
ยุ่งร้ายค่ะ